สวัสดีครับพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนมาพบมาพ้อกันกับบ่าวก้อยขมคนขายรถอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้กับบรรยากาศอยู่โคราชครับผมนครราชสีมาครับช่วงลำตะคองครับ สภาพบรรยากาศ กลับจาก เอาไทเกอร์ไปส่งนะครับเพิ่งเอาไทเกอร์ไปส่ง กับพานางงามกลับบ้านมาเนี่ย ได้นางงาม มาจากขอนแก่นบุละ ตัวนี้ก็ได้เป็น Mazda Fighter สวยๆเลยครับ นางงามครับผม บางๆครับผม บางๆเดิมๆแต่ว่าก็มีแตะมานิดหน่อยเท่านั้นแหละครับผม สวยๆ บรรยากาศดีเนาะ ลำตะคองก็ได้ บรรยากาศก็เย็นๆจักหน่อยเนี่ยพี่น้องมาบ้านเนาะทางอีสานเนาะ นั่งประจวบก็ อุณหภูมิก็อาจจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆประจวบกับอีสาน ว่าประจวบมันสิอากาศมันสิร้อน อุณหภูมิสูงกว่าอีสานจักหน่อยนั่นแหละ บรรยากาศช่วง 4 โมง 4 โมงเช้า ช่วงนี้แหละว่าพักอยู่รีสอร์ทเมื่อคืนนี่ <laughs> หากิน ข้าวกินน้ำ แล้วก็เขาหมองนอนเนาะ ลองหลายมันเมื่อยรถมันติดเมื่อคืนนี่ก็เลยอยู่บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ไปก็ซ้ำเก่า รถมันเคลื่อนที่ได้ช้านะครับก็เลยตัดสินใจเขานอนรีสอร์ทนะมอเตอร์ไซค์ก็จะไปไกลก็นี่อยู่เมื่อคืน แล้วก็เลยยามมื้อเช้าก็ยังดีโชคดีที่ว่ารถมันเคลื่อนตัวได้ดีอยู่ มันก็มีอยู่เรื่อยๆแต่ว่ามัน เคลื่อนตัวได้ตลอดนะบ่ติดบรรยากาศ สายธารสายน้ำนะ ลำตะคอง งามงามครับพี่น้อง โอ้กว้างใหญ่ เป็นคนอีสานกลับจากกรุงเทพฯก็สิได้ผ่านหมดนั่นแหละ ทางเส้นนี่ <laughs> ครับนี่ก็เป็น Mazda Fighter ปี 2002 2003 เนี่ยประมาณนี้ว่าปี 2546บ่2546เนาะ2003 2002สวยๆนางงาม เป็นแคปนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์มีแม็กไลเนอร์ให้อย่างดี เรียนมาจากขอนแก่นนะครับ เรียนไกลพอสมควรนะครับเอาไทเกอร์ไปส่งสารคามอำเภอเชียงยืน นะครับตัวนั้นแหละ แล้วก็เอาตัวนี้กลับนะครับช่วงนี้ฟ้าวเด้อครับโควิดระบาดเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้เรียนนะไปส่งมาได้ได้บัดนี้รถ ผมมาเสียใจเลยนะมีรถติดมือจังฟอร์ดนี่ติดมืออยู่มันไม่ได้เสียใจครับกระจอดไว้รถมัน ใส่ดีครับผมเมื่อกี้ ไปทำธุระ ไปนั่นไปนี่ไปต่างๆนานานะครับเพราะว่ารถมันสภาพดีก็ไม่ได้เสียใจก็จังผมกล้า บางคนก็กล้าซื้อไว้มันว่า โอ้ยแต่รถสภาพดี แต่มันอยู่ในมือผมไม่ได้เป็นห่วงเป็นยากหรอกเนาะ ถึงที่ไปส่งหรือว่าลูกค้าที่ บ่เอาก็แล้วแต่ผมก็มีไว้สองคันสามคันน่ะ <laughs> มันดีมันก็อุ่นใจเด้นี่คือจังเสียมันก็มั่นใจว่าขี่มาไกลแล้ว เครื่องแน่น นะช่วงล่างแน่นนะผม แล้วนั่นแหละก็ได้ไปเก็บรายละเอียด หรือว่าผู้ใดก็ สิตัดก็เอามานะครับโทรมา เอาไปโหลด แสนกับอีก 7,000ไปราคาตัด มาด้าปี 2003 Fighter ทรงสวย มีแตนหนามาน้อยเดียวเท่านั้นแหละบ่หลาย บ่เป็นอันตรายเตี้ยๆไอ้นั่นรถก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าก็สิเปิดไว้นะเก็บ งานแล้วก็สิเปิดไว้อยู่120,000ต้นๆมาละ ถือว่าบ่แพงครับผมปี 2003 Mazda Fighter ธรรมดาหมุนมือใส่ไง นะเข็มเงินเมื่อตัวเข็ม คอนโซลสวยๆทรงสวยๆเป็นทรง สปอร์ตรูปร่างมันสวยนะมาด้า นะรุ่นนี้ มันเป็นรุ่นเก่าแต่ว่ารูปร่างมันนี่สวยพี่น้อง รถหนึ่งแลนเนี่ย190,000นึงนะ190,000แลนหน่อย นะครับใส่งานหน่อยว่าซื้อแต่ ว่ามีผุว่าเรื่องผุเรื่องนั่นบ่มีอยู่แล้ว ว่าผมก็ได้สำรวจ คัสซีดีครับคัสซีแน่นหนาดี บ่มีสนอกสนิม โลกนี้ก็มีแต่แดดกับฝนชีวิตคนก็ต้องสู้ก็ต้องเฮ็ดกินต่อไปละพี่น้องเอ้ย สิมางองแงกๆบ่ได้ดอกคือมื้อนี้ โรคภัยไข้เจ็บเป็นแต่หลายอยู่ โรคก็มา เศรษฐกิจก็บ่ดีย่ำแย่ บางคนก็อยากได้หลายอยู่ฟอร์ดกันบางคนก็ต่อหลายโพดก็บ่ไหวผมก็เข้าใจอยู่เศรษฐกิจช่วงนี้ แต่ว่าผมก็ไปบ่ได้คือกันนะผมไปบ่ได้ผมก็เอาไว้นี่แหละ ผมก็ใส่ผมก็ โอ้ใส่ลงทุนไปหลาย อย่างเงี้ย130,000เปิดแคปได้ก็ว่ากันต่อ อันนี้ผมก็ อาจจะลงคลิปลดราคาให้นะ ประมาณแต่มาเอา มาเองก็ประมาณ 127,000นี่แหละได้ไปส่งให้ก็120,000ที่ลงราคาอยู่129,500เอาไปส่งให้ฟอร์ดกันนั่นผมก็ จักสีได้อีหยังเนาะ ก็ขายกันทีแหละแต่พอมันรวยเป็นนักเสียผลสุดท้ายก็ต้องลดมา มันเก็บงานไป20,000กว่าบาท <laughs> เอา ไปจังไดก็สู้กันไปละพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังที่หยุดได้ดอก แต่หยุดก็คือท้องบ่ได้กินบ่ได้อยู่เท่านั้นแหละ บ่แม่นของเจ้าของผู้เดียว ลูกเมียอีก ทุกคนก็เจอสถานะคือกัน คือมื้อนี้วิกฤต ทางด้านโรคระบาดของงัวฟิต <laughs> งัวฟิต โควิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โควิด 19 19 พุ่นน่ะ โอ้ย จะแม่นมันอยู่โดนเนาะ จะแม่นฮักกันแพงกันเนาะ โรคห่าอันนี้ก็ได้ <laughs> อยู่นำเฮาโดนกะด้อกะเดี้ยเว้ย จักสิฮักหยังกะด้อกะเดี้ย ฮักกันก็ได้ โรคผีบ้าผีบอนี่ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ ปากท้องก็แห้ง ความกลัวความตกตื่นก็มีนะ ผมก็ นี่แหละครับผม เดินทางไปไสมาไสผมก็ต้องพกป้องกันตัวเองครับผม มีแมสปิดปากนะ แล้วก็เจลล้างมือนะครับ แล้วก็ขวดฉีดแอลกอฮอล์พวกนั้นก็พกไว้นะครับผม ฉีดในรถมาเลยมันยังฉีด แล้วเพิ่นเพื่อนฉีดใส่เบิดนั่นล่ะ <laughs> ฉีดก่อน จักมีบ่มีล่ะ ฉีดไว้อย่างเดียวล่ะพี่น้องเอ้ย ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ <laughs> ดีกว่าเฮาสิไปเสี่ยง ดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังเลย ก็ฉีดแอลกอฮอล์ใส่ตัวรถ หม่องนงหม่องนั่งฉีดก่อนเลย เจลล้างมือ แล้วก็ขนาดนั่งในรถหาลางเทื่อก็หลงลืมถอดแมสออกเลย นั่งอยู่ผู้เดียวก็ใส่แมสปิด ดังคาจะลอยอยู่หั่น หายใจบ่ออกก็บ่ฮู้จักเจ้าของนี่นั่น <laughs> นี่แหละมุ่งหน้ากลับประจวบครับผม ขอนแก่นพี่น้อง เดี๋ยวนี้หาร้านลาบกินข้าวอยู่ พุ่นน่ะ น่องงัวหนูนามันน่ะว่า ทางนี้หลายหลายน่องงัวกับหนูนา จักเพิ่นเอามาแต่ไส หนูเลี้ยงมั้ง อาจจะเป็นหนูเพิ่นเลี้ยงแหละพี่น้อง หนูนา แต่ว่าเพิ่นเอามาเลี้ยงจังซี่นะ คิดว่าอาจจะเป็นเลี้ยงนั่น เข้าปากช่องแล้ว เขาใหญ่แล้ว กรุงเทพฯ อยู่ใต้สะพานอยู่ตอนนี้ ไปเรื่อยๆ โอ้ แลนนิ่ง ช่วงล่างดีครับเนี่ย มาสด้าตัวนี้ ทรงก็สวยครับ เอารถครับ 120,000 ต้นๆ นะครับ สุดๆ แล้ว จักสิไปหาจังไหน ก็มีแต่รถเน่าๆ ห่างๆ วนอยู่สองสามมื้อคือกันนั่นล่ะ หาแล้วหาอีก เอามาส่งเขาก็เลยต้องนอนหารถอยู่ทางขอดสารคามขอนแก่นนี่แหละ ได้แล้วก็กลับเป็นตัวเฝ้าเมียนั่นตัว ฟอร์ดก็อยู่หั่นแหละ ฟอร์ดผู้ใดอยากได้ก็มาเอา ลดราคาให้ 127,000 127,000 มารับเอง 129,000 ไปส่งให้ เดี๋ยวก็สิเอาลงคลิปอีกอยู่ เปิดแคปได้นะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้มันเป็นรถเปิดแคปได้นะครับ รถฟอร์ดกันแล้วก็ ตกแต่งให้สวยๆครับ บ่ได้ขี้หงขี้ไห้นะครับ เดี๋ยวรถผมไปเปรียบราคากับคนอื่นเนาะ บ่เอาสภาพไปนำ ทีหลังเดี๋ยวราคาไปเปรียบเอาสภาพไปเบิ่งครับ บางคนก็ขี่มาจอดเทียบกันเลยครับ บางคนก็ว่า หาได้ถูกกว่านี้ หาได้ถูกกว่านี้ท่านก็บ่จำเป็นต้องมาเอาดอก ก็อยู่แต่ต่างคนต่างอยู่จั่งซี้แหละ แต่หาได้ถูก แต่ว่าสภาพของท่าน เท่าที่ผมสัมผัสมานี่จั่งซี้แหละ อันนี้ก็เว้าตรงๆครับ วันนี้เขาตั้งขายอยู่แสนหนึ่งนี่ ก็สภาพก็ต้องกินมันคือเก่าหั่นแหละ มีเก็บ มีนิดมีหน่อย คือเก่า มันสิราคาจั่งใดก็ได้ รถมือสองผ่านการใช้งานเนาะ แต่ว่าเน้นเครื่องเกียร์ แล้วก็บ่ผุนะครับ คัสซีดีนะครับ ทรงดีนะครับ บอดี้ดีก็ถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองแล้วพี่น้อง <laughs> ฟ้าใสที่ราชสีมาหมดแล้ว เอ้ย บรรยากาศกัน รถก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง เข้ากรุงเทพฯก็บ่ติด บ่ขัด คือมื้อวานนี่ มื้อวานมื้อก่อนนี่ โอ้ย ไปบ่ได้ดอกพี่น้อง ติดขัด อยู่นครราชสีมา ขี่สบายครับ แน่นๆครับ ขับสบายดี เครื่องน่าจะ 2,500 น่ะ หาข้าวกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ พอดีละ ได้หม่องกินลาบงัว ส้มตำ ผัดหมี่พะนะว่า ก็มันเป็นร้านเก่าที่มันเคยมากินน่ะบ่เนี่ยพี่น้อง แต่คนก็บ่ค่อยเห็นดอก ตำแตงตำถั่ว มีแนวกินหลาย มีลาบบ่หนอ โอ้ย อยากกินลาบ มื้อวานกินลาบบ่ทัน มันเบิดก่อน เขาขายดี แซ่บหลายนี่ ให้เบิ่ง สวยๆ สภาพ นี่แหละ ได้ของเล่นไปฝากลูกสาวเลยอะ ตุ๊กตา ไขลาน ใส่ถ่าน มีไฟ นี่ครับ สวยๆ ก้อนศอกก้อนสวนเบิ่งไว้นะครับ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย จังไดก็ว่ากันไว้นะ เหลือฟอร์ดกับอันนี้รถเก๋งอีคาครับ นะ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะปานนี้ แต่ว่าก็สิเอามาทำเสริมสวย เจ้าของสปา มาสปามันก่อน มาสปงสปา มันจะขาวกันเดี๋ยวก็สิเอาลงขายมันหายากคือว่าสิได้แต่ละคันเนี่ยเฮ็ดจนว่าแต่ คนซื้อบางคนก็บ่เห็นใจ แต่สะอาดดีนะเป็น รถที่แล่นหน่อยเลยนี่190,000นี่ไม่แห่เลยนี่ กินข้าวกันพี่น้องมาแซ่บน้ำกัน ประมาณนี้แหละเดี๋ยว เอามาบัดนี้พี่น้องป้องไป มากินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อ หิวแล้วก็ต้องกินทุกคนละ บ่มีหยังหลายเด้ออันนี้ครับ นี่หมูแดดเดียว ร้านมันแซ่บแซ่บมายามใดก็มาแวะตรงนี้แหละพี่น้องนี่ ลำตะควงไอ้ผ่านหม่องน้ำมัน แต่แวะได้เลยนี่ ก้อยขมก้อยขม อันนี้ก็สิ้นหมูแดดเดียวก้อยขม กินสองอย่างนี่ก็บ่เบิดหรอกข้าวสองกวางฮ้อนๆเนี่ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยนี่ หมูแดดเดียวก้อยขม นี่ ยังสี่เลยนี่ยังสี่เลย มาครับแกง มายัง กะลำกะลำ ยำกวบกวบ เนี่ย กินอย่างเดียว ได้เลยคำนี้เนี่ยมันแซ่บ มันก็เกินมาความหิวไปนี้ไป กินของกันนะเรื่องกินเอาได้บัดนี้ ไม่เกรงใจเราได้บัดนี้ ได้เด้อเพื่อจะมาหา เลี้ยงนี่แหละไว้กลม ไอ้ใบนี่กันใบเขาเอิ้นว่าหยังก็ ใบ สาระแหน่ หอมหอม กะหล่ำปียัดเข้าไป สุดยอด ไม่ภาษานี่ เป็น แก้วเพียขมๆก็จังบ้านเนาะเห็ดคือสิแซ่บ อันนี้มันเป็นไหนเป็นแก้วบิ๊ก แก้วบักเขือเผ็ด แต่เห็ดขมแก้วขมๆคือบ้านเนาะนี่ จิ้มนี่สุดยอดเลย แวะมากินได้แล้ว ที่ร้าน เลยลำตะคองมา เลยบ่องสาน้ำมาแวะได้เลย นี่มีร้าน บริการดีครับ อาหารอร่อย เนี่ยเหรอ แมงวันหลาย หลายบวชหลายบวชแมงวันอยู่ใส่ก็ได้ อยู่ใส่ก็มีแมงคือเก่าเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ลางคำก็ได้ เว้า ไปจั่งซั้นล่ะ ตามสไตล์บ้านๆ เนาะ บ่ได้ไปคิดหยัง แฮมเหลืองอุ้ยๆ เดียว เนื้อหมูแดดเดียว แซ่บ มันหลาย ของแซ่บมันก็มักตอมแมงวันเนาะ <laughs> เอา ประมาณนี้แหละพี่น้อง แซ่บเดี๋ยวเข้ากัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ